สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องวันที่ 12 ตุลาคมครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่ ปลอดโปร่งครับผมครับท้องฟ้าสีครามเลยครับพี่น้อง ไร้ซึ่งก้อนเมฆเลยครับผมมื้อนี้น่าจะฮ้อนอยู่ครับผม บ่ายๆนี่ครับแต่ว่าบรรยากาศ เช้านี้ก็ถือว่ามีลมพัด เย็นๆมาอยู่เด้อครับผมครับ เอามื้อนี้ครับผมมา สรุปแนวทางตัวเลขครับผมลาวพัฒนางวดวันที่ 11 ตุลาคมที่ผ่านมาเด้อครับผม ครับเพื่อเป็น ข้อมูลให้พี่น้อง FC ครับผมในการตามต่อเช่นเคยครับผมครับงวดต่อไปก็คือ 13 ตุลาคม 66 ครับพี่น้อง ครับ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่า เกือบทุกสำนักครับพี่น้องเนาะแตกเกือบทุกสำนักเลยครับผมบ่ว่าจะเป็น 64 ตรงๆหรือว่า 92 ตรงๆครับผมหลายสำนักมากครับพี่น้องครับดีใจกับพี่น้อง FC เด้อครับผมที่ เข้ามารับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับ นำเชียร์พารวยแล้วก็ได้โชคได้ลาภ ไปนำกันครับผมงวดที่ผ่านมาครับถือว่าหลายสำนักมากครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็น 64 หรือว่า 92 ครับมื้อนี้เล็กก็เลยจะมา ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับผมเป็นข้อมูลครับ ตามต่อแนวทางกับอาจารย์แต่ละท่านแต่ละเซียนครับ ก่อนที่ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขชุดสรุปครับนำเชียร์พารวยกับ กราบขอบพระคุณปู่แล้วก็ขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆท่านเด้อครับผมครับ เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังแรงใจให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟัง ชุดสรุปงวดที่ผ่านมาครับพี่น้องเนาะเพื่อเป็นข้อมูลในการตามต่องวดวันที่ 13 ตุลาคมกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับมาที่สำนักแรกครับพี่น้องเนาะ พ่อบางพีครับผมไม่ทำให้ผิดหวังเลยครับผม งวดนี้ครับเต็มเต็ม ตัวเน้นพร้อมครับผม เลขออก26492พ่อบางพีจับคู่ให้ครับ64ครับผมตัวเน้นแล้วก็ เด่นบนล่าง6ครับผม เขา แล้วก็มาที่นี่แหละครับผม10หน่วยบนกับเขาได้อครับผม4ครับ10หน่วยล่างนี่แหละครับผมกอดข้อกันอีกแล้วงวดว่างหันก็กอดข้อกันครับพี่น้อง58อยู่ตรงนี้เลยครับผมเก่ามาเชียร์กันได้เว้าอยู่กับงวดนี้9กับ2กอดข้อกันได้ครับพี่น้องเลขออก92ครับผม ถือว่าสุดยอดโล่งลางอีกครั้งหากครับผม ครับ ต่อมาก็จะเป็น เลขของโอ้ลมครับผม มันนี่ลมเย็นลมแห้งครับพี่น้อง ต่อมาก็จะเป็นเลขของ เด่นเดินดี FC ส่งให้นี่แหละครับผมครับงวดนี้เพิ่นเข่าที่เก่าเด้อครับผมตัวเน้นเพิ่นบ่เข่าเพิ่นเน้น7กับ8แต่ว่าเข่าเก่าครับ เข้าที่9เพิ่นก็จะให้ต้องงวดเลยครับพี่น้องเนาะ ครับลาวพัฒนาเด่นเดินดี FC ส่งให้ครับผมครับ นี่แหละครับพี่น้อง แล้วก็ที่ เก่ามาเชียร์ได้เฮ็ดก็คือเอาเลขของเพิ่นนี่มาประกบกับเลข หน่วย10หน่วยล่างของพอบางพี่ครับผมครับ เข้าที่92ได้ครับผมครับ ก็คือคลิปนี้นะครับพี่น้องเนาะอยู่ในคลิปร่วมเซียนนะครับผม นี่ครับผม เด่นเดินดีเพิ่นมี7 8 9แล้วก็พ่อบางพีมี8 9 2ครับผม ประกบคู่ได้9หางครับพี่น้อง เข้าที่92ครับ งวดหน้าก็สิเฮ็ดแบบนี้คือเก่าครับพี่น้องเนาะครับให้พี่น้องเบิ่ง เป็นแนวทางตัวเลือกครับผม ครับพ่อเจริญศิลป์ครับพี่น้องกลับมาแล้วครับผมกลับมาแล้วหน่วยบนล่าง9ครับผม9กับ0เข้าที่9แล้วก็2ตัวบนล่างครับผมกลับด้วยครับ29ตัวเน้นเลยครับพี่น้องเนาะเพราะว่า จังใดก็ต้องมีเก้าให้เห็นครับผมพอเน้นที่9ครับ พ่อเจริญศิลป์เขาเด้อครับพี่น้อง6หางเน้นๆอาจารย์ผู้2งวดติดครับพี่น้องเนาะงวดว่างหัน58 85งวดนี้ เข้าที่วิ่งลูด2ครับผมจับคู่92ตัวเน้นพร้อมครับผมอาจารย์ผู้ครับผม ครับก็ติดไว้เด้อครับพี่น้องที่ทำสถิติหรือว่าข้อมูล สรุปให้เบิ้งนี่ก็เพื่อให้พี่น้อง FC ได้เบิ้งเป็นข้อมูลครับผมตามต่อครับ อาจารย์ลมโชยครับพี่น้องเนาะพี่น้อง FC หลายท่านก็เริ่มจะรู้จักอาจารย์แล้วครับผมอาจารย์ลมโชย งวดนี้เข้าครับผมเน้นๆเลยครับพี่น้อง64ตรงๆครับ เด่นบนล่างเข้าที่6แล้วก็ตัวประกบ3401ครับ งวดนี้อาจารย์เข้า ตัวเน้นครับผมงวดว่างหันเข้าตัวกัน5885ครับผม อาจารย์ลมโชยเด้อครับพี่น้อง5หางเน้นๆครับ เซียนกระทุ่มแบนครับพี่น้องเนาะตัววิ่งไม่พลาดครับผม จับคู่4664ครับพี่น้องเข้า ตัวกลับครับผมครับ แตกหลายสำนักครับพี่น้อง พ่อสุรินทร์ครับพี่น้องครับผมเลขมีอยู่4คู่ครับผม งวดนี้พอจับคู่เข่าเด้อครับผมครับส่วนมากพอจะ มางวดแรกครับพี่น้องเนาะเข่า แล้วก็ต่อมาสิเข่าตัวเลขวิ่งงวดนี้มาเข่าเลขจับคู่เลยครับผมตรงๆครับผมตัวเน้น92ครับผม พ่อสุรินทร์ครับ พี่ประกายครับผมเด่น4ครับผม เข่าซี่แล้วก็เลขล่างครับผม25ประตูเข้าตรงๆ19หน่วย2ครับผม เลขออก92ครับผมพี่ประกายเข้าล่างครับพี่น้องเนาะครับ ต่อมาก็จะเป็น เซียนเพิ่นมาใหม่อีกท่านหนึ่งครับผมเซียนเมืองเลยครับผม ตัวเด่นเพิ่น เข่าที่เก่าเด้อครับผมตัวเน้นเพิ่นครับ จับคู่เฉียดไปแต้มเดียวครับพี่น้องเนาะ39ครับอาจารย์เซียนเมืองเลยครับผม เพิ่นก็มีแนวทางเลขรัฐบาลไทยพร้อมเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว มาตามต่อครับผมเลขเด่นเพิ่นเดินดีครับพี่น้องเนาะครับ แล้วก็ท้ายสุดปูขุนครับผมปูขุน วันนี้เขาตัววินครับผมชุดวิน4กับ6ครับผม เขาชุดวินเด้อครับพี่น้องปูขุน ครับ นี่แหละครับผมครับ เก่ามาเชียร์นำเชียร์พารวยก็ได้มานำเสนอครับพี่น้องเนาะเป็นข้อมูลให้พี่น้องซี่ได้ รับชมกันครับผมตามต่อเด้อครับพี่น้องงวดวันที่12ครับพี่น้องเนาะโอตัวที่13ตุลาคมครับผม มาตามกันต่อครับผม แนวทางของ ลาวพัฒนาครับผมครับ เอาครับพี่น้องครับผมถ่ายคลิปนี้นำเชียร์พารวยกับขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดีเด้อครับผมครับก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแต่ละสำนักแต่ละเซียนครับผมครับที่เพิ่นให้ ผ่านไปในงวดที่ผ่านมาครับผมก็อย่าหยุดครับพี่น้องเนาะอย่าเผลอครับผมตามติดตามต่อเช่นเคยครับพี่น้องเดี๋ยวจะมานำเสนอให้พี่น้อง FC เป็น ข้อมูลประกอบครับผมในการพิจารณาเลข2ตัวครับผมครับแต่ละเซียนแต่ละท่านก็มีที่เด็ดแต่ละท่านแตกต่างกันครับผมครับถ่ายคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยเรื่องเงินไปน้ำกัน 13 ตุลาคม 66 ลาวพัฒนา 2 ทุ่มครึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ บรรยากาศก็ถือว่าเย็นอยู่ครับพี่น้องช่วงนี้ครับ